การปฏิบัติเช่นนี้ เท่ากับล้อมรั้ว กั้นความโกรธไว้ในชั้นแรก ดังเรื่องของหลวงพ่อดี ซึ่งท่านเห็นอะไรก็ดีไปหมด ไม่เคยดุด่าว่าใคร และท่านมักจะพูดติดปากอยู่เสมอว่าดีหนอ จนใครๆพากันขนานนามว่าหลวงพ่อดี วันหนึ่งท่านไปกิจนิมนต์ บังเอิญถูกฝนในระหว่างทาง มีผู้พบเห็นเข้า จึงทักขึ้นว่า หลวงพ่อเปียกฝนหมดแล้ว ท่านตอบว่าเปียกก็ดีหนอ ชายคนนั้นไม่พอใจ พ้อท่านว่า เอ นี่หลวงพ่อนี่ท่าจะบ้า ท่านกลับยิ้มตอบว่า บ้าก็ดีหนอ
ใช้
เป็นอันเรื่องราวก็สิ้นสุดลงเพียงแค่นี้
อะไร หลังตัว ห้องต้องใส่กัน
ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เพราะหลวงพ่อ ท่านได้เสกคาถาป้องกันไว้แล้ว คำว่าของชายผู้นั้น จึงหมดฤทธิ์ ความโกรธไม่สามารถลุกล้ำเข้าไปในจิตใจของท่านได้ อีกเรื่องหนึ่งท่านพรรณนาถึงตอนที่ อาสวักยักษ์แผงฤทธิ์ต่างๆเพื่อผจญพระพุทธเจ้า โดยเนรมิตเป็นฝนกรดบ้าง ฝนอาวุธบ้าง ตลอด จนครั้งสุดท้าย ขว้างผ้าโพกศีรษะไป หมายเผด็จศึก แต่อาวุธร้ายเหล่านั้นกลับกลายเป็นเครื่องสักการะบูชาไปหมด อาสวักยักษ์ ก็เลยสิ้นฤทธิ์ เพราะอำนาจขันติและเมตตาซึ่งเสมือนหนึ่งน้ำที่พระพุทธเจ้าทรงแผ่ไปมีอุปมาคล้ายไฟกำลังลุก ถ้านำน้ำมาดับไฟ ไฟก็จะสงบลงได้โดยพลัน แต่ก็สำคัญ ทุกวันนี้เราจะใช้น้ำมันไปลดกันเสียหมด จึงได้เกิดผลเป็นเถ้าถ่านดังที่เห็นกันอยู่ทั่วๆไป ทั้งสองเรื่องที่แสดงมานี้เป็นตัวอย่างแผนการต่อต้านความโกรธในขั้นแรก หากขั้นนี้ยังรับไม่ไหวอยู่ ความโกรธยังมีกำลังเล็ดลอดเข้าไปได้ ตอนนี้ต้องใช้แผนการขั้นที่สอง คือแก้ด้วยการใคร่ครวญด้วยปัญญา พยายามใช้ความคิดอย่างมีเหตุผล พิจารณาถึงโทษของ ความโกรธ เร่าร้อน กระวนกระวาย เสียสุขภาพ หมดเสน่ห์ ก่อการวิวาท และความพินาศอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน หรือจะตั้งปัญหาถามตัวเองว่าความโกรธเคยให้คุณประโยชน์อะไรบ้าง ลองค้นไปเถิดจะไม่พบเลย มีแต่จะให้โทษอย่างเดียวเท่านั้น ก็เมื่อเป็นเช่นนี้จะโกรธไปทำไม เสียเวลาเปล่า งความว่าเมื่อได้นำสติปัญญาเข้าไปช่วยแล้ว ใจที่ขุ่นเคืองจะกลับเป็นปกติ อย่างที่พระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ ทรงปฏิบัติมา สมัยเมื่อประทับอยู่ที่เขาวงกตตอนชูชกพราหมณ์ได้ขอสองกุมารได้แล้ว แกเฆี่ยนตีอย่างทารุณที่สุด เป็นภาพอันสะเทือนใจอย่างรุนแรง ทรงพระดำริว่าอยากจะฆ่าพราหมณ์นี้เสียเถิด แต่เดชะบารมีที่ขณะนั้นพระปรีชาปัญญากลับมาบังเกิดขึ้นทันที พระบรมราชฤาษีจึงยับยั้งพระทัยเสียไว้ทัน ซึ่งท่านแต่งพรรณนาไว้อย่างไพเราะว่า เสมือนหนึ่งเบ็ดพานมาตีปลาหน้าไซ บรรดาปลาจะเข้าไปให้แตกซ่าน ตัวเราผู้ทำทานเหมือนตัวปลา พระโพธิญาณในภายภาคหน้า นั้นคือไซปรารถนาจะเข้าไป จึงยกพระลูกให้เป็นทานบารมี พระปัญญาเกิดขึ้นมาช่วยไว้ทัน ท่าน เท้าท่านเธอจึง